โอ้สองไอ้น้องนะพากันมาอย่างบัดนี้ มาหาอีโพแล้วบัดนี้เนาะ โอ้เพิ่นได้รถใหม่พุ่น ขนาดเลยพุ่น เพิ่นได้รถใหม่ อ้าวอ้าว อ้าว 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 มาถึงที่เลยบ่ ว่าจากมาหาอีโพติ ขี่เจือเด้อ เออพุ่นละสู เอาขี่ได้ป่ะนี่ อ้าว ถีบมาถีบมา ถีบมาถีบมา โอเค เออมาอย่างอะนะ ฮ้อนบ่ถีบจักรยานฮ้อนบ่ มาส้มถุงติ
ขี่แป๊บเดียวถึงหน้ากำนันตาเนี่ย
บ่
บ่ไกลเลย
บ่ไกลบ่ บ่เมื่อยติ ไม่เหนื่อยใช่ไหม
เจ็บขา
ไม่เหนื่อยใช่ไหม ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมฮะ
จะ ถีบช้าๆเนี่ย ถีบเร็วบ่ได้
บ่ บ่เหนื่อยเลยบ่ ถีบไก่ได้แล้วหอพีละ ถีบไก่ได้แล้วนี่น้องแก้ม
เป็นปะฮือๆตัวหนู